General Motors Chevrolet Camaro เปิดตัวรถยนต์พลังงานไฟฟ้าในราคาที่ถูกกว่า Tcar ได้ทราบมาว่ารถยนต์สันดาป Chevrolet Camaro ของ General Motors หรือที่เรียกว่า Bumblebee มีแผนจะหยุดการผลิตในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ตามที่เจ้าหน้าที่ของแบรนด์ระบุ แม้ว่าจะไม่มีโมเดลสืบทอดโดยตรงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเรื่องราวของ Camaro จะจบลงที่นี่ ในขณะเดียวกันก็หมายความว่าตำแหน่งของผลิตภัณฑ์จะถูกแทนที่ด้วยโมเดลใหม่ในอนาคต และคาดว่าจะดำเนินการต่อไปในอนาคตอีก ด้วยตามที่มาร์ค รอยส์ประธาน General Motors กล่าว ในการให้สัมภาษณ์ว่าเขาหวังว่ารถจะกลับคืนสู่รูปแบบเดิม และกลายเป็นรถยนต์ราคาไม่แพงและน่าดึงดูด ในวงกว้างเขายังแนะนำว่า Camaro สามารถกลับมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าได้ด้วยราคาพื้นฐานคล้ายกับรุ่น Equinox เป็นที่เข้าใจกันว่าราคาตลาดของ Camaro อี วี รุ่นใหม่ของ Chevrolet คาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญสหรัฐ ซึ่งสูงกว่าราคาเริ่มต้นของรุ่นเชื้อเพลิงเล็กน้อย สามหมื่นเก้าร้อย เหรียญสหรัฐ หลังจากได้รับเครดิตภาษี เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เหรียญสหรัฐ ประมาณ หนึ่ง ล้านบาท ราคาจะมีความได้เปรียบมากกว่ารุ่นเชื้อเพลิงด้วย